พรรษามาโดยลำดับก็ได้ว่าค่อนพรรษามาแล้วทุกคนก็ให้ประเมินดูความเป็นมาของตนว่าตนนั่นได้ประพฤติพรหมจรรย์มาได้ผลมากน้อยเพียงใด ข้อนี้ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนจะพึ่งประเมินผลแห่งการปฏิบัติด้วยตนเองจะให้คนอื่นนั้นพยากรให้นั้นไม่ได้ <c oughs> ทุกคนต้องรู้ตัวเองจึงจะถูกต้องตอนเองทำถูกทำผิดอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของตัวเอง จะต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าตนทำผิดอะไรทำถูกอะไรถ้าหากว่าตนสำรวมตนด้วยดีมาส่วนธรรมะก็ดีส่วนวินัยก็ดีก็จะได้ปีติตปราโมทยขึ้นในใจเมื่อเราพิจารณาดูผลแห่งการปฏิบัติแห่งการประพฤติพรหมชนที่ตนได้เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนานี้ผู้บุคคลผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ย่อมมีโอกาสที่จะได้ชำระตนให้สะอาดหมดจดจากกิเลสปาปประธรรมต่างๆได้เต็มที่เพราะไม่มีกิจการงานอะไรที่จะมาขัดขวางไม่ให้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้กิ <c oughs> จวัตรของนักบวชก็อย่างที่เรากระทำบำเพ็ญกันมานี่แหละเราก็รู้กันอยู่ก็ไม่เป็นเรื่องหนักหนาอะไรน <c oughs> พอที่จะมาเป็นอุปสรรคกว่าเน็ตเหนื่อยเมื่อยล้าเนื่องจากทำอย่างโน้นอย่างนี้ทำงานหนัก ไม่ได้พักคอนอะไรอย่างนี้มันไม่มีข้ออ้างนะข้อกิดจะวัดข้อปฏิบัติเพียงแค่ปัดกวดทำความสะอาดสถานที่อยู่อาศัยเนื้อก็ทำกิจอื่นๆบ้างที่จำเป็นบางครัง้งบางคราวนอกจากการปัดกวดการทำความสะอาดแล้วมันก็มีกรณีพิเศษ นิดๆหน่อยๆน,นั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันถึงได้มีโอกาสได้ทําความเพียรเต็มที่ดังนั้นอย่าพากันประมาท <c oughs> ผู้มีหน้าที่เรียนทำเรียนวินัยก็ตั้งใจท่องตั้งใจดูตั้งใจต,ใจตอบปัญหาหัดตอบปัญหาให้มันได้ ผู้ใดได้ตอบปัญหามันก็เรียกว่าได้ฝึกมันสมองให้เชี่ยวชาญในการคิดปัญหาธรรมะนั้นนนให้มันได้โดยกระจ่างแจ้ง <c oughs> เรียกว่าฝึกให้เกิดปัญญานั่นแหละถาว่าตรงๆนะาผูดด้ใดเกียดคร้านในการท่องการจำการเรียน ก็แสดงว่าผู้นั้นไม่ปรารถนาจะมีปัญญาอยากจะเป็นคนโง่เขาเบาปัญญาอยู่นั่นก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้คนไม่มีปัญญาเช่นอย่างว่าไม่มีปัญญาในทางธรรมทางวินัยอย่างนี้นะแม่บวชไปอยู่ไปนานไปก็รักษาตัวให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมในวินัยก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปล่วงทำล่วงวินัยเข้าไปได้รับความเศร้าหมองเดี๋ยวก็ไม่สามารถจะประพฤติมาจันรร์ต่อไปตลอดชีวิตได้ถ้าหากว่าผู้นั้นบวชอยู่ไม่ได้นานซึกออกไปก็ไม่มีความรู้ในธรรมในวินัยอะไรติดตัวไปอย่างนี้นะ ผู้ที่เคยทําช่วยอย่างในทาบาปอย่างในมาตะก่อนก็ทําอยู่เหมือนเดิมเหมือนไม่ได้บวชเลยนั่นแหละนั่นเรียกว,ว่ามันไม่มีความรู้พิเศษอะไรเกิดขึ้นในใจในขณะที่บวชโยเมื่อเป็นเช่นนี้การบวชมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรต้องให้เข้าใจในนั้นต้องขยันต้อง ดูสําหรับตำราต้องท่องบนจดจำเอาข้อธรรมะข้อวินัยต่างๆหมดนี่ให้มันได้ mm hmm. เท่าที่เราจะท่องได้จำได้แต่ตั้งใจลงจริงๆเนะี mm ่ย hmm. mm hmm. ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้ mm hmm. อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเอง บวชอยู่ไม่ได้ศึกออกไปก็ไม่มีปัญญาที่จะรักษาตัวให้พ้นจากบาปจากโทษได้ก็ลงไปลอยลุยบาปเหมือนเดิมเคยทำบาปมายัางไงเคยดื่มเหล้ามามันก็จะกลับไปดื่มเหล้าอยู่ตามเดิมเคยถูกกัญชายาฝิ่นมามันก็จะไปบริโภคของเสพติดอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเนี้ย คนไม่ใคร่ควรไม่มีปัญญาพิจารณาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เห็นเหตุเห็นผลโดยแจมแจ้งโดยตนเองแล้วมันเว้นไม่ได้จริงๆ <c oughs> เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาต้องใคร่ควรคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีเหตุมีผล เพียงพอทุกอย่างเลยไม่ไม่ขาดตกบกพร่องเลยอย่างทางายชั่วอย่างนี้นะทําไมพระองค์เจ้าจุงบัญญัติถามไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็เก็บออกมาวินิจฉัยดูค้นหาเหตุหาผลเรื่องนั้นนันให้มันเห็นแจ้งชัดเลยเพราะมันมีเหตุมีผลโย มันก็ต้องรู้ตอลอบตำราประกอบด้วยเรื่องมันนะถ้าไม่ดูตำราไม่เรียนบ้างอย่างนี้แล้วไม่ได้ฟังคำอธิบายจากครูบาอาจารย์นะก็เหตุผลในเรื่องนั้นก็จะไม่ปรากฏแก่ผู้นั้นเลยเพราะไม่มีหลักฐานยืนยันนะจำได้ตั้งแต่หัวข้อเฉย แต่ว่าไม่ได้ฟังคำบรรยายหรืออธิบายขยายเนื้อความต่างๆอย่างนี้นะมันก็ไม่เข้าใจได้หรือฟังมาแล้วไม่เอาใจใส่มันก็ลืมคนไม่เอาใจใส่นี่ในธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็ถึงฟังกี่ครั้งมันก็จำไม่ได้ ผู้ที่จะจำได้ก็เพราะว่าใจจดจ่อเมื่อฟังไปแล้วก็กำหนดจดจำหัวข้อธรรมะต่างที่ท่านแสดงให้ฟังหรือว่าจำเหตุผลที่ท่านชี้แจงให้ฟังไปให้มันเข้าใจไว้จำไว้ใส่ใจให้ได้อย่างนี้นะเวลาไปนั่งสงบจิตพิจารณาอยู่ส่วนตัว ความจำอันนั้นมันก็จะโผล่ขึ้นในใจเมื่อนึกถึงเรื่องนั้นมาเมื่อมันความจำอันนั้นมันโผล่ขึ้นมาเป็นสักขีพยานให้รู้แจ้งชัดในเรื่องนั้นด้วยตนเองขึ้นมาแล้วก็มันก็จำแม่นเลยแบบนี้นะ,ะเมื่อมันจำแม่นแล้วมันก็เว้นได้สิ่งใดที่เป็นบาปเป็นโทษนะเพราะ,ะว่าพระอ,องค์เจ้าแสดงทั้งเหตุทั้งผลนี่ แต่ละอย่างเช่นอย่างว่าบุคคลมีความโกรธและเจตนาแล้วฆ่าตัดลงไปให้ตายอย่างนี้นะมันก็มีโทษกรรมนั้นมันก็ติดตามสนองถ้ามันหนักมากมันก็ไปนรกคนจากนรกมาเสดปาอานนั้นยังไม่สิน้น เกิดมาในโลกนี่ก็มีอายุสั้นอยู่ไปอยู่ไปเมื่อกรรมนั้นตามทันมันก็มาตัดรอนชีวิตให้ตายเสียยังไม่ทันถึงอายุไขก็ตายเสียแล้วก็อย่างนี้นะโดยเหตุผลแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมันมันสมควรจะอยู่ไปได้นานกว่านั้น แต่บุคคลพวกนั้นไปตัดรอนชีวิตของมันให้ตายเสียก่อนอย่างนี้นะนั่นแล้วกรรมนั้นมันก็ตามสนองเอาไปตัดชีวิตของผู้นั้นให้ตายเสียก่อนอายุไขยังไม่ทันถึงอายุไขตายแล้วมันก็อย่างนั้นเลยโดยเหตุผลแล้วมันมันเป็นไปได้นี่มันเป็นอย่างนั้นคำสอนของพระเจ้านะ ทันเทียบอีกอย่างหนึ่งเอาถ้าหากว่าเขาจะมาฆ่าเราลนะ่ะเราจะยอมให้เขาฆ่าหรือกลัวตายไหมกลัวไหมกลัวแน่นอนถ้ารู้ว่าเขาจะมาฆ่าล้วใครจะไม่กลัววันนี้นะนั่นเนะเมื่อหลีกได้ก็หาทางหลีกถ้าเมื่อมีกำลังจะตอ่อสู้ก็ตอ่อสู้จะไม่ยอมให้เขาฆ่าแต่ฝ่ายเดียว ก็เมื่อตนก็กลัวต่อไปคือความตายอย่างว่านี่แล้วบุคคลอื่นล่ะสัตว์อื่นนะ่ะเขาก็มีจิตใจเหมือนกับตนนะเขาจะกลัวไหมกลัวเขากลัวต่ออัจญาคือความตายอย่างนี้นะโดยเหตุผลนะเมื่อเราคิดเราเปรียบเทียบกันดูแล้วนะดังนั้นคนใดถ้าคิดเห็นอย่างนี้แล้วก็ยังไปขืนทำอยู่ก็เรียกว่า เป็นผู้เห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละเมื่อตอนนั้นไม่ถูกคนอื่นฆ่าแล้วก็ดีแล้วแต่ตนฆ่าคนอื่นสัตว์อื่นไม่เป็นไรอันนี้เรียกว่าคนเห็นแก่ตัวคนเข้าข้างตัวเองไม่นึกถึงชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นอย่างนั้น แม้ไปรักของเขาก็ดีไปประพฤติผิดมิจฉาจั่นก็กรรมก็ดีไปกล่าวมุสาวาทก็ดีดื่มสุราเมรัยกัญชายาฟินเฮโรอีนเครื่องของเสพติด้โไรต่างๆวันนี้มันล้วนจะมีเหตุผลเหตุผลอันเป็นไปในทางชั่วทั้งนั้นเลยเหตุผลอันเป็นไปในทางเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้นว่าโดยสรุปแล้วนะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่คนส่วนมากมันมันไม่ได้เอาไปคิดหรอกไม่ได้ไปพิจารณาเลย <c oughs> นึกว่าตนมีอำนาจเหนือเขาแล้วก็ทำได้ทำเอาตามใจชอบไปอย่างนั้นเนี่ย <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีกรรมมีเวรติดตามไปสนอง เอาให้เป็นทุกเกิดร้อนไปในภพในชาติต่อเนื่องกันไปอันบาปกรรมมันให้ผลนี่มันให้ผลไม่ใช่ว่าให้ผลทีเดียวแล้วมันมันหมดไปเลยนะนั่นนี่ยในตำราทางกล่าวไว้ออพคนจากนรกขุมใหญ่แล้วพอไปตกนรกในขุม,ขมเล็กเรียกว,ว่านรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารมาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตพระเศษบาปยังไม่หมดนี่พอพ้นจากเปรตมาแล้วเศษบาปก็ยังไม่สิ้นก็ามาเกิดเป็นอสุรกายมเมื่อเสวยกรรมวิบากมันเป็นอสุรกายอยู่นั้นไปไปม,มันหมดเขตของบาปกรรมในขั้นนั้นแล้วตายจากอสุรกาย เศษบาจังไม่สิ้นก็นมาเกิดเป็นสติรจชานตายจากสติรจชานบาปกรรมยังไม่สิ้นมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่กระจอกกอกง่อยคนไม่สมบูรณ์มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบถึงความวิบัติไม่สมบูรณ์นั่นแหละเศษบาปเศษบาปมันมาตามสนองเอา ตำราท่านกล่าวไว้ว่าหลายชาตินะ <c oughs> สเสวยผลแห่งกรรมชั่วเหล่านั้นนะ่ะถ้าได้เกิดเป็นสัตว์แล้วก็เป็นเกิดตายเกิดตายอยู่หลายชาติเดียวถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอย่างนี้มามีเอาว่วาร่างกายบกพ่องไม่สมบูรณ์อย่างนี้แนละ้ว็ไม่ใช่ว่าชาติเดียวนี้มันแล้วไปนะเมื่อเศษบานนั้นยังไม่หมด เอาเกิดมาชาตินี้แล้วอย่างนี้พอมาทำบาปเพิ่มเติมเข้าไว้อีกอย่างนี้นะเอาบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่นรกของเก่าอีกแล้วบุคคลผู้ที่บาปกรรมครอบงาจิตใจนะ่ะเป็นใจมืดใจดำไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรแล้วเหตุนั้นมันจึงได้ต้องทำบาปเพิ่มเติมอีก S <S <an> เว้นเสียที่จะได้พบกับนักปรา์บัณฑิตในพระพุทธศาสานาท่านแนะนำสั่งสอนให้งดเว้นจากกรรมชั่วเหล่านั้นถ้าผู้นั้นเชื่อตามพยายามงดเว้นจากกรรมชั่วอันนั้นก็ย,ยังชั่วหน่อยผ่อนหนักให้เป็นเบากรรมเก่าที่ยังเหลืออยู่มันก็จะให้ผลไปไม่มากเท่าไรก็จะหมดลงเพราะบุคคลนั้นทำความดี ให้สูงขึ้นไปโดยลําดับ <c oughs> นี่นะเรื่องเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละให้พากันคิดกันตรองให้มันดีเพราะฉะนั้นอย่าไปอยากสร้างกรรมสร้างเวร <c oughs> บางคนเนี่ยเมื่อเกิดทะรลวิวาตกันโมโหโทโสขึ้นมาแล้วคิดแต่จะฆ่ากันแกงกัน ให้ล่มให้ตายไปอย่างนี้นะอา้อาในขณะที่โกรธอยู่นั่นมีผู้มาห้ามไม่ได้นะเป็นบาปนะตายแล้วไปตกนรกนะเพื่อนก็ตอบผู้ห้ามแน,น่นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมเราก็จะไปนี่นั่นแหละอำนาจแห่งมานะทิฏฐิอำนาจแหนะ่แงโทสาวพยาบาทเมื่อเมื่อมัน ตัวเองสร้างขึ้นมากๆแล้วมันมีอำนาจเหนือจิตใจนั้นแล้วมันก็ทําให้จิตนั้นไม่กลัวบาปกลัวนรกอบายยภูมิเลยนั่นเนี่ยเหตุด้านคนเรามันถึงได้ทําบาปถึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันไ็นอย่างนั้น <c oughs> อันผู้บวชเข้ามาในพทธศาสนานี่ มันต้องพิจารณาเรื่องบาปกรรมอันนี้ให้มากๆากทีเดียวให้มันรู้มันเห็นแจ้งโดยตนเองแล้วตนเองก็ยังจะพอได้รับผลแห่งการบวชถ้าหากว่าอยู่ไม่ได้ศึกออกไปก็จะได้พยายามเว้นกรรมชั่วต่างๆนั้นจะมีความยับยั้งชั่งใจไม่ไปทำชั่วอย่างร้ายแรง เช่นไปทะเละกับใครเข้าไปแล้วก็ไปทุบก,กันตีกันเลือดตกยางออกหรือบันดาลโทสะให้ฆ่ากันยิงกันตายอะไรพวกนี้มีอยู่ด่านตื่นนี้ในโลกอันนี้นะก็เนื่องแต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตแม่แต่น้อยเดียวสร้างแต่กิเลสเหล่านั้นให้มาเป็นเพื่อนของดวงจิตนี่ตลอดไปดังนั้นจิตนั้นมันถึง ก้าหารการกระทําความชั่วต่างๆไม่กลัวต่อผลแห่งกรรมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในภพในชาติดังนั้นผู้ที่ได้บวชเข้ามาแล้วก็ได้มาฝึกขนอบรมจนอยู่อย่างนี้ก็ต้องให้มันได้ผลต้องให้มองเห็นบาปเห็นบุญเห็นคุณเห็นโทษเจ่มแจ้งเลยตนเองเมื่อผู้มองเห็น บุญการทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเป็นบุญกุศลอย่างนี้มันก็พยายามทำพยายามพูดแต่ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นไปพยายามรักษาวาจาคำพูดถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่พูดเลยประหยัดคำพูดคนรู้ทำนะคนรู้ทำแล้วคนสำรวมจิต ตัวเองเนี่ยเพราะว่าการพูดนี่มันก็ออกมาจากดวงจิตนั่นแหละถ้าจิตเลื่อนลอยแล้วคําพูดก็ไม่มีสถานีอ่มันก็ไหลออกมาแต่ความคิดนั่นแหละพูดเลยเอยไปไม่ทราบเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นยังว่ามันสําคัญอยู่ที่จิตนี้ถ้าผูใ้ใดควบคุมจิตตัวเองได้ห้ามจิตตัวเองได้อย่างนี้แล้วไม่หรอกมันไม่อยากพูดพ่่าเพื่อ อะไรเลยอะเมื่อเมื่อมันมีเหตุมาจึงค่อยพูดน,นั่นแหละเมื่อไม่มีเหตุสิคนจะพูดแล้วมันก็สงบใจนิง่งอยู่สบายสบายไปอย่างนี้หละเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมผู้รู้จักรักษาจิตใจตัวเองไม่ให้ตกไปในทางบาปอากุศล จิงไม่ชช่อว่าเป็นผู้รู้จักบาปนันเนี่ยบาปมันเกิดที่จิตจิตเป็นผู้สร้างขึ้นบุญก็เกิดที่จิตดวงนี้ถ้าจิตนี้ละบาปคือละความโกรธความมายาบาทละความโลภเร่งเข่งเล่งไปในสมบัติของผู้อื่นได้แล้วอย่างนี้นะมันก็เป็นผู้ถือสันตุ์เตามมีตามได้ ตนหามาได้เท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ท่นนั้นเนื้อจิตนั้นเมื่อละความโกรธลงไปแล้วมันก็มีเมตตาขึ้นมาจิตก็ไปกรอบอไปด้วยเมตตาการุณาอยู่ตลอดไปเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ได้สร้างบาปกรรมเพราะความโกรธนั่นน่ะทีนี้นั่นในหละใครจะมายั่วให้โกรธยั่วทะเละวิวัตชวนทะเละวิวัตก็ไม่เล่นด้วย ไม่เอาคนผู้มีธรรมอันเป็นกุศลอยู่ในใจแล้วมันก็ไม่เอานล้อถ้าผู้ไม่มีธรรมไม่มีเมตตากรุณาไม่เคยห้ามจิตไม่เคยฝึกจิตมาแต่ก่อนแล้วไม่ไหวพอใครมายั่วเท่านั้นแหละมันก็ทนไม่ได้แล้วมันต้องตอบโต้กันไปเมื่อรุนแรงเข้าไปยับยั้งใจไม่ได้ก็ลงไม้ลงมือ โคบตีกันไปคว้าได้อะไรอาวุธเป็นอาวุธกดซัดกันไปอย่างนี้แหละคนผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจเนี่ยมันจะทำจนให้ตกต่ำมีอยู่ถมไปในโลกอันนี้นะเรื่องที่ไม่ควรจะทำมันก็ไปทำเรื่องที่สมควรจะห้ามจิตใจได้มันก็ห้ามไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นมันจะห้ามได้ยังไง ตนไม่เคยฝึกนั่งสมาธิภาวนาไม่เคยทำใจให้สงบไม่เคยห้ามจิตของตัวเองสักท,ทีเมื่อเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามาเวลาใด <c oughs> มันก็โกรธขึ้นเวลานั้นเลยอย่างนี้เนะี่ยนี่แหละคนไม่ได้ห้ามจิตใจตัวเองอันผู้ที่ฝึกจิตใจตนเอง <c oughs> ด้วยการนั่งสมาธิภาวนา่อาไปอย่างนี้มันก็รู้จักวิธีข่มจิตรู้จักวิธีห้ามความคิดความนึกอันภายในนั้นได้ถ้าหากว่าผู้นั่งสมาธิภาวนาหากไม่รู้จักข่มจิตตัวเองแล้วไม่รู้จักห้ามความคิดความนึกในใจอย่างนี้ใจก็สงบเป็นสมาธิไม่ได้เลยนี่ ดังนั้นจึงว่าอย่าพากันทําเล่นนะทําสมาธินะต้องทําจริงๆ <c oughs> ต้องรู้จักสะกดจิตของตนรู้จักห้ามความคิดเอาสติเข้าไปประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ให้ได้ <c oughs> การที่จิตนี่มันจะชอบคิดแหละ พอนั่งสมาธิไปแล้วมันยิ่งชอบคิดดีอ่ะเพราะมันเป็นมารน,นะอ่านท่านเียว่าอภิสังขารมานนะได้แก่ความคิดเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้างถ้าบุคคลไม่รู้เท่าเราก็เป็นมารในบ่อนี้นะมารบกวนจิตใจให้กุ้งอย่างนั้นให้สงบลงไม่ได้เลยเอย่างงั้น เพราะฉะนั้นเราไปนั่งเฉยๆแล้วไม่ได้คมจิตเลยก็ให้จิตมันเลื่อนลอยไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยนั่งอยู่เป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่ได้ผลจิตก็สงบไม่ได้ดังนั้นต้องต้องลงแรงนะให้เข้าใจถ้าจิตผู้ใดมันดื้อด้านมันชอบอยากแคฟุ้งซ่านไปอย่างนี้แรามันต้องออกแรงนะสะกดกันลงไว้เอาตายเป็นตาย เราจักไม่คิดความคิดมันก่อกามนาเห็นหมนั่นเนี่ยโสูจักว่าอาวอดทั้งก,าก้านกริงพร้อมพันใบความคิดมันเป็นกามของคนทันว่างั้นวันนี้ก็เตือนตนลงไปว่าเราจักไม่คิดความคิดก่อกามนาอื ถูจักกอดทั้งก้านกิ่งพร้อมพันใบเมื่อหยุดคิดลงได้ไม่วิตกไปในความรักความใคร่สะกดจิตไว้ได้อย่างนี้นะการมวิตกอะไรมันก็ระงงับไปเท่านั้นแหละมันจะมีอะไรล่ะที่มันไม่ระงงับเพราะตนไม่คมใจไม่สะกดจิตสติก็อ่อนแอ อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นสติกับขันติความอดทนนี่มันต้องเป็นคู่กันถ้ามีแต่สติขาดความอดทนก็ไม่ไหวสติมันก็ยับยั้งใจไว้ไม่อยู่อืมเะนั้นต้องมีความอดทนประกอบเข้าด้วยมันจึงสามารถที่จะยับยั้งใจที่มันชอบพุ่งอันนั้นได้ นี่ได้พึ่งพากันเข้าใจเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงไปให้เต็มความสามารถของตนของตนนังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้